วันนี้ ศุกร์นะครับเดินทางไปบ้านลุงนะครับ กับ จ่าเอ็มนะครับนี่วันนี้ได้
แพ็คคู่แพ็คคู่วันนี้
มาแพ็คคู่มาด้วยกันนะครับรถ รถเข้าอู่นะครับ
เคมเอาไปเคม
รถเอาไปเปลี่ยนอะไรอยู่นะครับก็ยัง ยังไม่เสร็จอาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จนะครับก็เลยได้ออกเดินทางมาด้วยกัน อบอุ่นดีครับมาด้วยกัน บ่ง่วงนะ
มี มีเพื่อนร่วมทาง
มีเพื่อนร่วมเดินทางบ่ง่วง ขับมาด้วยกันนะครับถ้าถ้ามาคนเดียวก็จะง่วงๆหน่อย ขับไปง่วงไปนะครับ
ก็ บรรยากาศที่จำปาดงน่าจะคึกคักเนาะ วันหยุดด้วยเสาร์อาทิตย์มีเราไปสมทบอีก
อ่า
สองคน
โอ้หลายคน
แก้วไว้น้องแก้ว
นะครับ สนุกแล้วอาทิตย์ที่แล้ว หลังจากที่ไปศาลกันเขาก็กลับบ้านเนาะเขากลับบ้านทยอยกันแบบ
อืม
แวะไปบ้านไปช่วย คนทางบ้านดำนานะครับโอ้ ไปแอบไปดูป้าแตนไลฟ์ ไล่ TikTok เสือ
ดำหน้าเนี่ย
<laughs> ป้าแตนก็ไปดำนานะครับ
วังเยี่ยมเหรอ
โอ้โหกันมันอยู่ใส่นะ
มา
แต่เห็นมันไปดำนา
อ๋อพิกัดยังไม่แน่นอนเนาะ
กัดไม่แน่นอน
แต่ลงดำนานะครับกับสวนะครับ
ครับ ทางลุงก็
เร่ง เทพื้น
เร่ง เทพื้น
ตีแบบบ้างวันนี้รถปูนน่าจะมาแล้วแหละ
อาทิตย์นี้น่าจะได้เทนะครับ น่าจะไม่รอด
ไปเสริมกำลังเสริมกำลัง ช่วยกันหยิบจับคนละไม้คนละมือ งานเทพื้นนะครับงานเทพื้น ว่าลุงก็เร่งจะย้ายฝั่งมาฝั่งนี้เนาะ
มันจะได้กว้างขึ้นนะครับ
ลานลำครับลานลำ
จะเท น่าจะค่อยๆเทไปเผลอๆอาจจะเทรอบเลยดูทรงแล้ว
อนาคตเนาะ
อนาคต
เต็ม
เพราะว่า
<laughs> เต็มพื้นที่แล้วครับผม
เวลาฝนตกอ่ะ น้ำมัน มันไหลมันเซาะ ถ้าเทหมดเนี่ย แค่คนจีเทแบบให้มันไหลออกไปทางถนนหมดนะครับ
slope เนี่ย
แมน slope ไปทางคน
slope เอียงลาดชันไปเลย
เพราะว่าช่วงฝนตกนี่ท่วม ถึงกับ มันเป็นทาง มันเป็นทางน้ำผ่านอยู่แล้ว
มันต่ำมันต่ำ
งาม
มันเป็นสวนมันเก่า
สวนมันก็
ก็ไม่ได้ถมขึ้นเยอะเนาะตั้งแต่ทีแรก ถ้าถมก็โอ้งบมหาศาล
โอ้มหาศาล
ถ้าจะถมเท่าถนน
แค่ปรับพื้นที่ลั่นไอ้ปรับไอ้ให้มันออกก็คือเนาะ
อืม ก็ถือว่าถมขึ้นมาเยอะนะแต่ก่อนต่ำกว่านี้นะ
แน่นอน
จะเทียบเท่าถนนหรอเนี่ยนะ แต่ก่อนอู้ต่ำกว่าถนนครับ
กระทมกระทมไปทมมาทมเรื่อยๆ
ผมไปเรื่อยๆนะ
<laughs> ถ้าเล็กถ้าหน่อยนะครับ
อ๋อพัฒนาไปเรื่อยนะครับผม
ครับ
พัฒนาไปเรื่อย
เอาไว้ต้อนรับ เอฟ ซี นะครับที่มากราบไหว้องค์ปู่นะครับแล้วก็มาเยี่ยมให้กำลังใจลุงกับป้านะครับ เอฟ ซี เรานี่แหละนะครับ เอฟ ซี พอตอ ทั่วโลกนะครับ ก็น่าจะถึงสักประมาณ เกือบหกโมงแล้วมั้ง
หกโมงครึ่ง
ครับ
ประมาณหกโมง
ประมาณหกโมงนะฮะ
เกินหกโมงครึ่งนะ
ขับไปเรื่อยมาด้วยกันวันนี้
อนาคตอนาคตเนาะ ลุงก็น่าจะมีร้านอาหารเนาะที่ที่เราคุยกันเนาะ
ใช่เออที่เราคุยกันนะครับคือ
ไปดูพี่จอนนี่นะครับพี่จอนนี่ ก็น่าลุงน่าจะแพนๆตัวเองไว้แล้วแหละคิดว่า
คือหลังจากที่
ให้ทุกอย่างมันจบ
ทุกอย่างมันจบเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยดีฮะ
มีแผน ดูแบบ เหมือนร้านจอห์นนี่แซบเออจอห์นนี่แซบกำลังดังเป็นกระแสของ
ตอนนี้แซ่บนะครับกำลังดังตอนนี้ดังดังในโซเชียลเลย ในอุบลอุบล
ทางอุบล ทางเขื่อนสิรินธร ใครไปทางนั้นอ่ะ โอ้โห ตึมเต็ม
เต็มนะครับ
มีร้านอาหาร แล้วก็มีรีสอร์ท
รีสอร์ทที่พัก
ที่พัก เหมือน
แกมีแพพร้อมเนาะ
เออแมนครับมันเป็นแพ
ล่องแพที่ แม่น้ำมูล
ติดแม่น้ำเลยล่องแพเสร็จนอนรีสอร์ทกับข้าวมีเหมือนมันเป็นแบบ ครบวงจรข้างใน
วงจรนะครับพี่จอนนี่ก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจไปแล้วนะครับ
ครับเป็นการเป็นนักธุรกิจไปแล้ว
เป็นนักธุรกิจเต็มตัวแล้ว ตำรวจด้วย ก็ถ้าลุงเปิดร้านนะครับอันนี้คืออนาคตนะครับอนาคตเรามองนะครับมอง ถ้าลุง
มองไปข้างหน้าเนาะมองแบบ
ลุงเปิดร้านลุงมีฐาน
แมน
เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับลุงได้ขายของแน่นอน เอฟ ซี ก็มาอุดหนุนอยู่แล้วคนมาก็มากินข้าวเนาะ
มาอุดหนุน
เดินทางมาเหนื่อยๆอ่า
แมนก็คือหนึ่งละมาแล้วมากราบไหว้องค์ปู่
ใช่
ตอนนี้ก็จะมีร้านกาแฟเห็นไหมสังเกตดูคนมากราบไหว้องค์ปู่ จะแวะมาทานมากินมากินกาแฟมากินน้ำ แล้วถ้ามีร้านข้าวมา คนก็จะต้องไปนั่งกินก่อน
ใช่ใช่
ค่อยไปไหว้ ไปที่อื่นไปคำชะโนดอะไรมาเนี้ยมันอยู่ใกล้กัน
แวะลองท้อง
ใช่ครับ
ก่อนนะครับ
เนี่ยคือแบบอาจจะมาถึงปุ๊บ
เพราะว่ายังไม่มีร้านข้าวเลยเนาะ
ยังไม่มีร้านข้าวใช่ครับ
พื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้ ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปเราพูดถึงอนาคตนะครับเราพูดถึงอนาคต
อนาคตเด้อพี่น้อง
ครับผม
มองไว้มอง
มันเจริญแน่นอนแหละเชื่อเชื่อว่าอย่างนั้นเจริญแน่นอน
เจริญเนี่ย ขนาดมาแรกๆเรื่องว่ามีอย่างอยู่ซุมื้อนี่
อืม มีฮอตร้าน
แมน
เนื้อย่าง
แมน
ร้านตำแซ่บตำนัวนะครับ
ตำแซ่บตำนัวร้าน
อยู่ใกล้ๆนานะครับเริ่มมีร้านอาหารขึ้นมาแล้ว
ร้านใกล้
ก็เลยว่าอนาคตถ้าลุงจบคดงคดีทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีก็ให้ลุงมีร้านอาหารของตัวเองเนาะ
ๆใช่ครับ
ลุงมีร้านเป็นของตัวเองก็จะมีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนะครับ ปังแน่นอนครับฟันธงปังแน่นอน
เป็น นักธุรกิจเลย <laughs> ตอนนี้ก็มีร้านกาแฟแล้วก็ผลิต
อืม เอาทำทำไปทุกอย่างนะครับทั้งขายคงขายครีมก็ขายเหมือนเดิม
ครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ของมโนโฮมซับก็ขายเหมือนเดิม ก็รอดูนะครับรอดูรอดูรอติดตามนะครับ
พี่จอนนี่เพิ่นเก่าสุอยางเนาะ
ทุกอย่าง
ค่ายเพลง
เลี้ยงควายเลี้ยงหยังเอาเบิด <laughs> ควายงามอืม
เลี้ยง โอ้เอาตัวอย่างเนี่ย กล้วยงาม ร้านอาหาร
ไก่ตี
รี รีสอร์ทไก่ชน
<laughs>
แพโอ้เต็มมายะนะครับก็คือ เขามีฐาน เอฟ ซี นะครับ หรือจะเป็น คนที่ ขาจรหรือขับรถผ่านเขายังไงเขาก็ต้องแวะครับ
แม่นแม่นแม่นแวะอยู่แล้ว
เออ แวะ
ถ้ายิ่งแบบ อาหารเราถูกปาก อร่อยอ่ะ คนก็จะบอกต่อบอกต่อ
ใช่ครับ
ดังแน่นอน
เหมือนเป็นจุดจุด
ดังแน่นอนครับ ดังแน่นอนแก้ว
เช็คอินเนาะตรงนั้นแหละเป็นเช็คอินแล้วของฝั่งนู้นอันนี้ก็เป็นเช็คอินฝั่งนี้อะไรวันนี้ค่อยๆทำไป
ใช่ใช่ อ่ากราบองค์ปู่มาถ่ายรูปกับปู่แล้วก็กินข้าวอร่อยอร่อย
ถ่ายรูปกับลุง
แก้วแค่คิดอันนี้อันนี้แค่คิดนะครับผม
กินข้าว ข้าวอร่อยอร่อยมาถ่ายรูปกับลุงกับป้ากับ เอฟ ซี กับ YouTube ที่ท่านชอบนะครับ ได้ทักทายพูดคุยกันนะครับก็ มีความสุขแล้วนะครับ
ประมาณนี้เนาะ
โอเคนะครับ
ลองลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับอนาคตนะครับอนาคต
ลองคอมเมนต์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าความคิดเห็นของ
ครับผม
เอฟ ซี แต่ละท่านแต่ละคนจะออกในแนวทางแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ พูดถึงเรื่องอนาคตนะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว อาร์ เอ็ม ขออนุญาตขับรถเดินทางนะครับ
ทางต่อนะครับผม
ไปเจอกันที่นู่นนะครับสวัสดีครับ